คุณสามารถที่จะใช้คำสั่ง Optimize in Fireworks ในการปรับแต่งคุณสมบัติของรูปภาพอีกประเภทหนึ่งก็คือลักษณะของภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวที่เป็นจุดกิฟนะคะ อาจจะเป็นตัวแบนเนอร์ที่คุณแทรกเข้ามาตอนนี้ หรืออาจจะเป็นภาพเคลื่อนไหวการ์ตูนอะไรอื่นๆได้ เมื่อคุณใส่ภาพเคลื่อนไหวมาแล้วต้องการปรับแต่งก็คลิกที่ปุ่ม Optimize in Fireworks จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะคะ โปรแกรมจะถามหาไฟล์ต้นฉบับก็คลิก Use this file เมื่อเข้าสู่ Dialog Box ของ Optimize Image ให้คลิกที่แท็บ Animation ภายในแท็บ Animation นั้นจะมีกลุ่มคำสั่งให้เราเลือกนะคะแต่ตอนนี้จะปรากฏเฟรมนะคะของตัวภาพเคลื่อนไหวอยู่ จะมีทั้งหมด 3 เฟรม โดยการคลิกและดูตัวอย่างเฟรมทางด้านขวามือได้ คุณสามารถที่จะซ่อนหรือแสดงบางเฟรมได้โดยการคลิกที่รูปลูกตาที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้คือไม่แสดงเฟรมนี้นะคะ หรือไม่แสดงทั้งหมดนี้แล้วเราสั่ง play ดู ก็จะไม่เห็นข้อความใดๆ แต่ถ้าคลิกโชว์นะคะ แล้วสั่งทดสอบภาพเคลื่อนไหวใหม่ ก็จะเห็นข้อความนะคะ มีการเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้ ส่วนปุ่มนี้จะใช้สำหรับในการจัดลำดับภาพเคลื่อนไหวนะคะ รูปนาฬิกาตรงนี้และเวลาตรงนี้จะหมายถึงให้คุณสามารถที่จะเพิ่มหรือลดระยะเวลาของภาพเคลื่อนไหวได้ ปัจจุบันจะเป็น 50 ส่วนร้อยวินาที คุณสามารถที่จะให้มันเร็วขึ้นนะคะ โดยการปรับเป็น 70ขอโทษค่ะ เป็น 30 30 ก็จะเร็วมากนะคะ นี่ก็เปลี่ยนเป็น 30 แล้วลองทดสอบดู เห็นว่าข้อความนี้จะเปลี่ยนไปเร็วมาก ถ้าคุณกำหนดเป็น 80 แล้วลองทดสอบดูใหม่ ข้อความนี้ก็จะค้างนานมากขึ้น เห็นไหมคะ ข้อความ Welcome to ก็จะนาน นอกจากนี้คุณสามารถที่จะปรับการแสดงผลด้านล่างตรงนี้ได้ การแสดงผลตรงนี้คือปัจจุบันจะเป็น forever นะคะ ก็คือการวนลูปของรูปภาพที่อยู่ภายในแต่ละเฟรมนั่นเอง forever คือเมื่อจบเฟรมที่ 3 จะวนกลับไปที่เฟรมที่ 2 ใหม่ แต่ถ้าคุณต้องการทำแค่ 2 รอบ มันก็จะทำวนแค่ 2 รอบแล้วหยุดเลยนะคะ เป็นภาพนิ่ง แต่ถ้า forever ก็คือเคลื่อนไหวอยู่ตลอดไม่มีการหยุด จะเหมาะสำหรับทำป้ายโฆษณาหรือภาพเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ หลังจากที่คุณปรับแต่งได้แล้วก็คลิกที่ปุ่มอัปเดตนะคะ เพื่อกลับไปที่ Dreamweaver จากนั้นลองไปทดสอบภาพเคลื่อนไหวของคุณในเบราว์เซอร์ คุณก็จะเห็นภาพเคลื่อนไหวของคุณทำงานในลักษณะแบบนี้นะคะ ในคำสั่ง Optimize นะคะ in Fireworks ก็สามารถที่จะทำได้หลายแบบก็คือสามารถที่จะใช้ลดขนาดของไฟล์ ลดจำนวนสีนะคะของรูปภาพ แล้วก็ปรับแต่งภาพเคลื่อนไหวได้ด้วยค่ะ